สวัสดีครับ หมอโตครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องของอาการปวดสะโพกร้าวลงขาเนี่ย หลายคนก็อาจจะนึกถึงในเรื่องของการกดทับเส้นประสาทบริเวณหลังครับ ไม่ว่าจะเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้น หรือตัวกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทเองครับ แต่เชื่อไหมครับว่าตลอดเวลาเวลา สิบสาม ปีในการดูแลผู้ป่วยของผมเนี่ย เราพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุส่วนใหญ่เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกิดจากสาเหตุที่เราสามารถรักษาได้โดยที่ไม่ต้องผ่าตัด รวมถึงถ้าเราดูแลตัวเองดีๆครับ บางทีเราสามารถดูแลได้ด้วยตัวเองโดยที่เราไม่ต้องไปพึ่งยา เราไม่ต้องไปโรงพยาบาล หรือแม้กระทั่งเราไม่ต้องพึ่งเรื่องของบุคลากรทางแพทย์ด้วยซ้ำไปครับ นี่มันคืออะไรครับ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ เจ้าสิ่งนี้คือกล้ามเนื้อครับ ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กๆมัดหนึ่งครับที่อยู่ในชั้นลึกของสะโพกของเราครับ เขามีชื่อน่ารักน่ารักว่าเจ้า piriformis ครับ เจ้ากล้ามเนื้อ piriformis เนี่ยก็จะวางพาดอยู่บนเส้นประสาทเส้นหนึ่งครับ ที่เราเรียกว่าเส้นประสาท sciatic nerve ครับ เส้นประสาทเส้นนี้ก็จะมีหน้าที่รับผิดชอบรับความรู้สึกจากบริเวณขาของเรา รวมถึงในเรื่องของควบคุมระบบสั่งการด้วยครับ วันดีคืนดีเนี่ยเจ้า piriformis เนี่ยมีอาการมีการหดเกร็งค้างครับ ก็จะทำให้เกิดการปวดขึ้น ซึ่งเอ่อการที่กล้ามเนื้อมันหดเกร็งครับทำให้เราปวดรวมถึงการที่มันไประคายเคืองเจ้าเส้นประสาทตัวนี้แหละครับ ก็ทำให้เกิดอาการปวดรวมถึงชาร้าวลงขาได้ครับ ทีนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ ก็เกิดจากพฤติกรรมเนี่ยนะครับ อย่างเช่นในเรื่องของการนั่งทำงานนานๆ การขับรถในระยะเวลานานๆครับ โดยเฉพาะการนั่งบริเวณเบาะที่ค่อนข้างที่จะแข็งจนเกินไปครับ ก็จะทำให้เจ้า piriformis เนี่ยหดเกร็งค้างและไม่คลายครับ และไปกดเบียดเส้นประสาทได้เช่นกันครับ รวมถึงการออกกำลังกายหรือการเล่นกีฬาที่มีบางช่วงจังหวะครับที่เราจะต้องยืนด้วยขาข้างเดียวแบบนี้ครับเป็น stand flex ข้างเดียวแบบนี้เนี่ยก็ทำให้ขาข้างที่รับน้ำหนักเนี่ยมีการหุบเข้าข้างในรวมถึงบิดเข้าข้างใน ก็จะกระตุ้นให้เจ้า piriformis เนี่ยครับหดเกร็งค้าง แล้วก็เกิดอาการปวดขึ้นมาได้เหมือนกันครับ ทีนี้ถ้าเรามีอาการแล้วเราจะแก้ปัญหาปฐมพยาบาลได้ยังไง อันแรกก็คือเจ้ากระเป๋าน้ำร้อนเนี่ยนะครับช่วยได้ครับ วางบริเวณที่เราปวดนะครับประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ กล้ามเนื้อ piriformis ก็จะเริ่มเบา คลายตัวลงครับ นี้เราก็ยืดกล้ามเนื้อตามครับโดยทางง่ายๆ เริ่มต้นจากการนอน นะฮะงอเข่างอสะโพกแบบนี้แหละครับ แล้วสมมุติว่าเราจะยืดเจ้า piriformis ข้างขวานะครับ เราก็เอาขาข้างขวาเนี่ยพาดขาซ้ายนะฮะ เอามือขวาจับเข่าขวาไว้นะฮะ มือซ้ายมาจับข้อเท้าไว้นะครับ จากนั้นเนี่ยเรายืดด้วยการที่พยายามนะครับ move หรือขยับเข่าขวาของเราเนี่ยไปดังไปดังไปยังไหล่ข้างตรงข้ามก็คือไหล่ข้างซ้ายแบบนี้นะครับ เราก็จะรู้สึกตึงนะครับ สะโพกบริเวณนี้ครับ แล้วก็ค้างไว้นับออกเสียงเลยครับ นับเลยถึง สามสิบ ครับทำอย่างนี้ฮะห้ายก ห้า ครั้งครับ เราก็จะเริ่มรู้สึกว่ากล้ามเนื้อส่วนนี้ มันคลายตัวลงครับ เราก็รู้สึกสบายตัวขึ้นนะครับ ลองทำดูนะครับ